สวัสดีค่ะ Topsibian คอหนังซูเปอร์ฮีโร่คงเคยฝันอยากมีอุปกรณ์เจ๋งๆ แบบในภาพยนตร์ไว้ใช้ แต่ตอนนี้ร้องเฮกันดังๆได้เลย เพราะแกดเจ็ตสุดว้าวเหล่านี้มีขายจริงๆ และพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของกันแล้ว ตั้งแต่โล่กัปตันอเมริกา ไปจนถึงแขนกลสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่จะมีอะไรโดนใจคอหนังกันอีกบ้าง ชมต่อได้ในคลิปนี้ รับรองว่าพร้อมไม่เสียตังค์กันแน่นอน แขนกลยิงกระสุนน้ำ Max Power ถ้ามองเผินๆ เจ้านี้ก็ดูเหมือนแขนหุ่นยนต์ของเล่นธรรมดาธรรมดา จริงๆ แล้วมันสามารถยิงกระสุนออกมาได้ แต่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะใช้กระสุนที่ทำจากน้ำหรือโฟม สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกับบีบีกันและเพนบอลได้เลย แถมยังเล่นได้ทุกที่ไม่ว่าที่บ้าน หรือในออฟฟิศ ซึ่งแรงบันดาลใจในการออกแบบ คงอยากให้เหมือนกับแขนของหุ่นยนต์จากเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์สุดเท่ อย่าว่าแต่เด็กๆเลย แฟนๆ หลายคนก็คงอยากซื้อหาเอาไว้สนองกิเลสกันบ้างแล้วนะ DJI Drone Tello Iron Man ซูเปอร์ฮีโร่เจ้าพ่อเทคโนโลยีไอรอนแมน เป็นตัวละครที่สามารถต่อยอดทำผลิตภัณฑ์สุดไฮเทคได้มากมาย ล่าสุดก็มีโดรนแล้วจ้า โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง มาร์เวล Listech และ DJI ผลิตโดรนที่มีลวดลายคล้ายชุดเกราะไอรอนแมนขึ้นมา แม้จะปล่อย Iron Beam ไม่ได้ แต่ความสามารถอื่นๆก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ทั้งการถ่ายรูป 5 ล้านพิกเซล และวิดีโอ HD 720p 30 frame rate และความสามารถอื่นๆที่โดรนควรมี เพียงแต่ขนาดเล็กไปหน่อยจึงบินได้ราว 13 นาที และเพดานบินสูงสุด 10 เมตร แต่ก็ถือว่าเป็นของสะสมอีกชิ้นที่แฟนๆไอรอนแมนไม่ควรพลาดจริงๆ แขนเทียมเวนอม ฮีโร่ คอเกมตัวยงคงต้องรู้จัก Metal Gear Solid วิดีโอเกมที่โด่งดังมากๆ จึงไม่แปลกที่จะมีของสะสมออกมาให้สาวกเลือกซื้อกัน แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ แขนเทียม Open Bionic ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Venom Snake ตัวเอกของเกม เป็นแขนที่ต่อลงมาจากข้อศอกล่างลงไป ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน มีขนาดเท่าแขนจริง รวมไปถึงขยับได้คล่องแคล่ว ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ ช่วยให้ผู้สวมใส่ใช้งานได้เหมือนแขนปกติ แต่ดูเท่กว่าแขนเทียมแบบทั่วไป นับเป็นเทคโนโลยีสุดเจ๋งจากเกม ที่ออกมาสู่โลกความจริง และช่วยให้คนเราใช้ชีวิตได้ดีมีประสิทธิภาพ เท่ซะไม่มีอะ ศีรษะกระดุกกระดิกของเด๊ดพูล ฮีโร่สุดเกรียนอย่างเด๊ดพูลคงเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่หลายคนชื่นชอบ นอกจากความสามารถและความกวนโอ๊ยของเจ้าตัวแล้ว พลังพิเศษที่ฆ่าไม่ตาย ศีรษะขาดยังพูดต่อได้ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆต้องอึ้ง เลยทำให้ทางผู้ผลิตจัดจำหน่ายโมเดลส่วนหัวของซูเปอร์ฮีโร่สุดกวนมาเซอร์ไพรส์กัน ฟังก์ชันของมันก็ตามสภาพในหนังเป๊ะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์และเอาไว้พูดคุยแก้เหงา
Iceman's snowballs in here.
แต่ดูแล้วแอบหลอนไม่น้อย เพราะมาแค่ส่วนหัว หรือตัวละหายไปไหน จี้สร้อยคอด็อกเตอร์สเตรนจ์ ถ้าใครเคยดูพ่อมดแห่งจักรวาลอย่างด็อกเตอร์สเตรนจ์จากค่ายมาร์เวล คงคุ้นตากันดีกับสร้อยคอประจำตัวที่ห้อยเอาไว้ตลอดเวลา โดยสร้อยคอชิ้นนี้ได้ซ่อนมณีสีเขียว Eye of Agamotto ซึ่งเป็นหนึ่งใน Infinity Stone ที่เหล่าตัวละครในจักรวาลแย่งชิงกัน เพราะสามารถเห็นความจริงทั้งการโกหกหรือการปลอมตัว เดินทางทะลุมิติและเวลา โดยการถอดวิญญาณแบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หากคุณอยากได้ ไม่ต้องเป็นห่วง มีวางจำหน่ายไว้สะสมแล้ว ทั้งคุณภาพวัสดุเหมือนของเด็กเล่น ไปจนถึงงานที่ประณีตสวยงาม ใครที่ชื่นชอบก็ไม่ควรพลาด เผื่อใช้แล้วอาจมีพลังวิเศษเหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์บ้างก็ได้ ใครจะรู้ Arc Reactor เครื่องปฏิกรณ์อาร์คหรืออุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่ไอรอนแมนขาดไม่ได้ จนขนาดในฉากที่โทนี่สตาร์กถอดเครื่องปฏิกรณ์อาร์คออก ผู้ชมถึงกับต้องตั้งคำถามว่าเขายังเป็นไอรอนแมนอยู่อีกไหม ความสำคัญของ Arc Reactor เป็นตัวให้พลังงานชุดเกราะเหล็ก โดยมีต้นแบบมาจากเตาปฏิกรณ์ขนาดใหญ่นำมาย่อส่วนให้เล็กลง เมื่อของสิ่งนี้ถูกเล่าความสำคัญออกมา ก็มีคนไม่น้อยที่อยากครอบครองเจ้านี่ ซึ่งเป็นแกดเจ็ตอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกนำมาวางจำหน่าย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไอรอนแมนต้องมีจริงๆ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นาฬิกาเบนเทน Deluxe Omnitrix เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเบน เด็กหนุ่มที่ไปเก็บนาฬิกาประหลาดอย่างออมนิทริกได้ ก่อนจะพบว่าความสามารถพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้ คือทำให้ผู้สวมใส่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้มากถึง 10 แบบ ซึ่งหากใครเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ ต้องไม่พลาดของเล่นชิ้นนี้ค่ะ เพราะสามารถหมุนหน้าปัดเลือกตัวละครได้ มีแสง สี เสียง เหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆ ซึ่งการหมุนจะมีเสียงที่ต่างกันออกไปตามตัวละครแต่ละแบบ เมื่อเราขยับแขนออกท่าต่อสู้ ก็มีเสียงออกมาเหมือนกัน น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบเบนเทน ก็สนุกสุดเหวี่ยงได้แบบนี้โดยไม่ต้องยืมเพื่อนนะจ๊ะ โปเกบอลพลัส เชื่อว่าใครที่โตมาพร้อมกับการ์ตูนหรือเกมโปเกมอน คงใฝ่ฝันอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์กันทั้งนั้น จนเมื่อปี 2016 ฝันของพวกเราก็เป็นจริง เมื่อมีเกมโปเกมอนโกเกิดขึ้น และเพื่อเพิ่มความฟินในการเล่นไปอีกขั้น ทางผู้ผลิตเลยจัดการส่งโปเกบอลพลัสออกมาจำหน่ายให้สาวกได้หาซื้อกันไว้เป็นเจ้าของ มีรูปร่างหน้าตาแบบเดียวกับโปเกบอลที่รู้จักเป๊ะๆ แถมฟังก์ชันยังเจ๋งเวอร์ มีตั้งแต่เอาไว้กดหมุนเสา เขย่าเรียกโปเกมอน เพิ่มความสมจริงในการเล่นไปอีกระดับ เรียกว่าเหล่าสาวกโปเกมอนไม่ควรพลาดจริงๆ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ต้องมีแล้วนะจ๊ะบอกเลย โล่กัปตันอเมริกา ถ้าลองให้หลับตาแล้วนึกถึงกัปตันอเมริกาในหัว เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงร่างกำยำถือโล่อันเบ้อเริ่มอยู่แน่ๆ มันใช้เป็นเกราะกำบังและปาใส่ศัตรูได้ ซึ่งแน่นอนว่าแกดเจ็ตชิ้นนี้แฟนๆของกัปตันอเมริกาคงอยากมีไว้ครอบครอง ด้วย detail ของชิ้นงานที่ละเอียดแทบจะสมจริง ต่างกันแค่วัสดุของโล่เท่านั้น รวมไปถึงน้ำหนักเบา ง่ายต่อการพกพา มีไว้ประดับข้างกาย และรับรู้ถึงจิตวิญญาณของกัปตันอเมริกาก็ไม่เลวนะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า อย่าเอาไปรับหน้าอะไรที่ไหนล่ะ เพราะไม่ได้ทำมาจากไวเบรเนียมเหมือนของกัปตันนะคะ ชุดหน้ากาก Black Panther Black Panther หนึ่งในหนังขวัญใจมหาชนของจักรวาลมาเวลที่หลายคนผันตัวเป็นแฟนตัวยง แต่หนังจบแล้วอารมณ์ไม่จบไง เลยทำให้ผู้ผลิตปล่อยของสะสมสุดพิเศษออกมาเป็นโมเดลส่วนหัวของ Black Panther ที่สามารถถอดออกมาเป็นหน้ากากและเอามาใส่บนศีรษะของเราได้ ว่าแล้วก็สาธิตหน่อยชเวบแป๊บเดียวเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วจ้า นอกจากนี้ยังเพิ่มลูกเล่นที่ตาของหน้ากากเปิด และเปลี่ยนสีไฟได้อีกด้วย ว้าว แจ่มขนาดนี้จะรออะไร กำตังให้แน่นแล้วไปซื้อกันเลยค่ะ เครื่องมือช่างสไตล์ค้อนโยเนีย ซูเปอร์ฮีโร่พลังเทพเจ้าอย่างทอ ก็มีแกดเจ็ตสุดพิเศษอย่างค้อนโยเนียที่เราคุ้นตา ซึ่งถูกบัญญัติไว้ว่าต้องเป็นผู้ที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะยกค้อนได้ ในหนังก็มีฉากที่ทุกคนพยายามยกขึ้นแต่ไม่สำเร็จสักที ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ค้อนโยเนียที่ทุกคนอยากได้เป็นเจ้าของออกมาวางจำหน่ายแล้ว กับชุดเครื่องมือช่างที่มีไขควง คีม ตลับเมตร และค้อนมาครบเซต โดยเฉพาะค้อนตอกที่มีด้ามจับออกมาเป็นแบบพิเศษให้เหมือนกับค้อนโยเนียเดะเลยสำหรับพี่ๆช่างคนไหนที่เป็นแฟนคลับเทพเจ้าสายฟ้า และหาอุปกรณ์ทำงานดีไซน์เจ๋งๆ ไม่ควรพลาดเซตนี้เด็ดขาด มีดพับสปริงใบมีดคู่แบทแมน ของสะสมชิ้นนี้มาในรูปแบบของมีดพับสปริง แค่เห็นรูปคงนึกออกว่ามันต้องได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องยอดมนุษย์รัตติกาลแบทแมน ซึ่งถอดแบบมาจากแบตเตอแรงหนึ่งในแกดเจ็ตของแบทแมนที่มีลักษณะเหมือนมีดหรือดาวกระจาย ที่มีรูปทรงเป็นรูปค้างคาว ใช้ขว้างใส่ศัตรูจากระยะไกลได้ โดยทุกครั้งที่ภาพยนตร์เปลี่ยนนักแสดง ก็จะมีการออกแบบโลโก้ใหม่ทุกครั้ง และแบตเตอแรงก็มีหน้าตาเปลี่ยนไปด้วยทำให้เป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่เหมาะกับการสะสม หรือเอาไว้ใช้งานจริงก็เลิศเวอร์เช่นกัน Star Wars Droid Inventor Kit จะเป็นอย่างไรถ้าเด็กๆประกอบหุ่นยนต์ได้ด้วยตัวเอง คำตอบก็คือสนุกสิคะ และงานนี้ต้องให้ Star Wars Droid Inventor Kit ดีไซน์ R2-D2 เป็นตัวช่วยเสริมทักษะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบหรือออกแบบดีไซน์ก็ทำได้ดี และเมื่อประกอบเสร็จ เราสามารถตั้งโปรแกรมเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ผ่านการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ อีกทั้งยังมีภารกิจให้ทำกว่า 20 ภารกิจอีกด้วย ว้าว ของเขาดีจริงๆ อย่าว่าแต่เด็กๆเลย ผู้ใหญ่อย่างเราก็อยากเป็นเจ้าของเหมือนกัน Iron Man MK50 Iron Man Mark 50 ชุดเกราะชุดที่ 50 ของโทนี่ สตาร์ค เปิดตัวครั้งแรกใน Avenger Infinity Wars ตัวชุดเกราะเป็นนาโนเทคโนโลยี และปล่อยพลังออกมาจากแผงพลังงานตรงกลางอก ซึ่งของเล่นสุดเจ๋งนี้เป็นของหุ่นยนต์ไอรอนแมน สามารถบังคับให้เดิน ยกแขน และพูดคุยได้
Enough standing around. Let's do this.
อีกทั้งมาพร้อมกับเกมที่ใช้เทคโนโลยี AR ที่ใช้หุ่นจำลองตัวนี้ยิงยานรบของศัตรูผ่านแท็บเล็ตของเรา แถมยังใส่รหัสล็อกหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ให้ใครมาแอบเล่นหรือลักไก่ได้ด้วย ทั้งน่ารัก คุ้มค่าขนาดนี้ ต้องมีไว้ติดบ้านแล้วนะ เครื่องทำป๊อปคอร์น Death Star ใครเป็นสาวก Star Wars คงรู้ถึงพิษสงอันร้ายกาจของ Death Star เป็นอย่างดี เพราะเป็นดาวที่ฝั่งตัวร้ายสร้างขึ้นเพื่อยิงลำแสงไปยังดาวดวงต่างๆ ให้กลายเป็นผุยผงเพียงไม่กี่นาที แต่ถ้าใครเจอเครื่องทำป๊อปคอร์น Death Star เหล่าสาวกคงถูกใจสิ่งนี้ เมื่อผู้ผลิตนำรูปทรงของ Death Star มาทำเป็นแกดเจ็ตสุดสร้างสรรค์อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งนำมาดีไซน์จากของที่น่ากลัวน่ากลัวในโลกภาพยนตร์ ให้กลายเป็นถังป๊อปคอร์นมอบความสุขให้ผู้ชม สงสัยต้องสอยมาสักเครื่องเอาไว้ทำป๊อปคอร์นตอนดู Star Wars ซะหน่อยแล้วสร้อยคอย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่ มาที่หนังแฟนตาซีอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์พ่อมดน้อยขวัญใจผู้ชมทุกยุคทุกสมัยกันบ้าง ด้วยความดังและปังของหนัง จึงมีของสะสมต่างๆให้แฟนคลับหาซื้อกันอย่างมากมาย เช่นไม้กายสิทธิ์ของตัวละครต่างๆ หรือไอเทมสุดพิเศษอย่างสร้อยคอของเฮอร์ไมโอนี่ สาวน้อยคนเก่งในกลุ่มของแฮร์รี่ โดยในภาค 3 นักโทษแห่งอัสคาบัน ไอเทมนี้ถูกใช้ในการย้อนเวลาพากลุ่มตัวเอกไปแก้ไขอดีตได้ ซึ่งถ้าใครมีไอเทมชิ้นนี้อยู่ในมือแล้วหมุนสัก2-3ทีดู เพื่อจะย้อนเวลากับเขาได้บ้างยังไงล่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ